เมื่อคืนที่สกลนครค่ะท่านผู้ชม พายุเข้าจ้ะ ช่วงดึกแล้วนะคะ ดูเห็นบ้านน้องๆ บ้านคุณยายค่ะท่านผู้ชม สังกะสีปลิวเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ น้องๆ ก็ตื่นมาสำรวจบ้านให้คุณยายแล้วนี่ค่ะ ถังน้ำนี่ปลิวหมดเลยนะคะเนี่ย เพิ่งเก็บเข้ามากันค่ะเนี่ย เพราะว่าคุณยายไม่ได้นอนนะคะ พอช่วงพายุมา คุณยายรีบไปบ้านหลังโน้นเลยค่ะ สภาพดูไม่ได้เลยท่านผู้ชม <laughs> จริงๆ ตรงนี้ไปหมดเลยนะคะ แม่พรลุกมาดู ถ่ายน้องไม่ทันตรงนี้ค่ะเนี่ย หลุดออกหมดเลยค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่หลุดออกหมดเลย พายุแรงมากจริงๆค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนเนี้ย โอ้ แรงมากๆ เลย ตื่นเช้ามาต้องได้เดินเก็บข้าวของกัน แต่ข้างในบ้านตรงนี้คุณยายไม่เปียกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยจ้ะ เพราะว่าแรงมากเกิน แล้วทีนี้ลมก็จะพัด แบบพัดออกไปนะคะ แล้วทีนี้น้ำก็จะไม่เข้าตรงนี้ ฝนไม่หล่นมาตรงนี้ค่ะ เนี่ยคุณยายยังไม่ลุกเลยเมื่อคืนเนี้ย เพราะว่าคุณยายไปบ้านอีกหลังหนึ่งของเราค่ะ นี่ แต่ก็นอนได้นะคะเนี่ย ยังนอนได้อยู่ เดี๋ยวดูคืนนี้จะมาอีกไหมเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เปียกหมดเลยฝั่งข้างนอกเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าพายุแรงมาก ปกติถ้าตกธรรมดาไม่เปียกนะคะ ถ้าไม่มีแบบลมแรงๆ ค่ะ ดูกิ่ง นี่ค่ะ หักลงมาเสียดายจังเลยค่ะเนี่ย ลำไยค่ะ น้องชายกำลังเก็บถ้วยชามที่เคยวางไว้ตรงเนี้ยค่ะ ปลิวหมดเลย เก็บเข้ามาล้าง เอามาล้างใหม่ พี่ปะเกา พี่ปะเกาสำรวจช่วยยายเหรอลูก มาแล้ว พี่ปะเกาดูบริเวณรอบๆ บ้าน <laughs> โอ้ <coughs> ดูท่านผู้ชมดูค่ะนะ นู่นค่ะ ใบไม้เต็มไปหมดเลย เมื่อเช้าตะกร้านี่แม่พรเดินตามเก็บเอานะคะเนี่ย แล้วตรงข้างบ้านแม่พรด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ย เมื่อคืนคุณยายก็มาอยู่นี่ค่ะเนี่ย มานอนที่นี่เลย เพราะว่าช่วงที่ตกหนักคุณยายก็กลัวค่ะท่านผู้ชม แล้วลมมาแรงมากเลยจ้ะ เนี่ยท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ยต้นชมพู่ นี่ค่ะ ดูชมพู่ ชมพู่หล่นหมดเลย <laughs> เกือบหมดต้นเลยค่ะ ดูค่ะเนี่ย นี่ แล้วเมื่อคืนว่าจะถ่ายตอนที่มีลมแรงๆ ไม่กล้าออกมา เพราะว่ามีฟ้าด้วยค่ะท่านผู้ชม ฟ้าแลบน่ากลัวมาก ทั้งฟ้าทั้งฝน ชมพู่หล่นหมดเลยค่ะ ดู แล้วก็ข้าวของเนี่ย ดูฝาตุ่มน้ำปลิวมานี่ ดูขันนู่น ตะกร้าค่ะ เนี่ยจะได้ลุกเดินเก็บกันค่ะเนี่ย นี่ดูค่ะ ขันน้ำ เดี๋ยวแม่พรเก็บก่อนค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนนอนดึก เดินเก็บหม้อเลยค่ะเนี่ย <laughs> ดูค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูหม้อปลิว <laughs> ตะกร้าก็ปลิว หม้อก็ปลิวค่ะท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ย เก็บหม้อก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววางไว้หน้าบ้านก่อน เดี๋ยวไปเก็บฝาตุ่มน้ำก่อน ดูค่ะเนี่ย ปลิวไปทั้งแถบเลยเนี่ยค่ะ ดูชั้นวางของก็ล้มลงไปหมดเลย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวแม่พรไปเก็บก่อน หนูเข้าบ้านแล้วลูกแล้ว มันแฉะพื้น เสียดายชมพู่มากเลยค่ะท่านผู้ชม นู่นหล่นเต็มเลยค่ะ อุ๊ย เสียดายจังเลย นู่นค่ะ เต็มดินเลยค่ะ โอ้ย อย่ามีแบบนี้เด้อ สงสารประชาชน สงสารลูกแน่ <laughs> ลูกแห่งยากจน <laughs> นู่นค่ะ มองไกลๆ สังกะสีเปิดไปคนละมุม แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่พรตามเก็บของก่อนค่ะท่านผู้ชม หารอบๆ บ้านก่อนว่าอะไรปลิวไปทางไหนมั่ง สวัสดีจ้า